วันนี้เราจะพาทุกท่านมาย้อนรอยประวัติศาสตร์ สู่ปราสาทหินวัดพู หนึ่งในโบราณสถานที่เก่าแก่และทรงคุณค่าของไทย ที่นี่แม้จะไม่ใหญ่โตเท่าปราสาทดังๆ แต่กลับซ่อนมนต์เสน่ห์ไว้ในทุกแผ่นหิน ทั้งศิลปกรรมแบบเขมรโบราณ และความสงบเงียบที่ชวนให้หลงไหล ถ้าคุณชอบเรื่องราวของอดีต หรืออยากสัมผัสพลังแห่งความขลัง วัดพูคือจุดหมายที่ไม่ควรพลาด ปราสาทหินวัดพู หรือปราสาทวัดพู มรดกโลกของลาวตอนล่าง เป็นพิพิธภัณฑสถานที่ถือว่าสำคัญที่สุดในลาวตอนล่าง ซึ่งได้รับการรับรองและขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโก เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2542 ว่าเป็นสถานที่เมืองมรดกโลกแห่งที่สองของลาว นับจากหลวงพระบาง ตั้งอยู่บนเนินเขาภู หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ภูควาย หรือภูเขาควาย ห่างจากตัวเมืองไป 9 กิโลเมตร เชื่อกันว่าปราสาทวัดภูแห่งนี้เป็นเทวสถานขอม คล้ายกับเขาพระวิหาร ณ ปราสาทวัดภูแห่งนี้ได้สร้างก่อนอังกอร์วัดประเทศเขมร ในราวพุทธศตวรรษที่ 12 ในสมัยของพระเจ้ามเหนทรวรมัน โดยใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่บูชาเทพเจ้า ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูเป็นเวลานานหลายปี ศิลปะต่างๆเหมือนกันกับศิลปะที่อังกอร์วัด โดยแบ่งเป็นชั้นบันไดตามภูเขาจนถึงปราสาทข้างบน สถานที่ต่างๆ เช่น ที่ทำพิธีกรรมเซ่นไหว้ต่อเทพเจ้าฮินดู โดยใช้ชีวิตมนุษย์ผู้มีพรหมจรรย์ชายหญิง เป็นเครื่องเซ่นตามความเชื่อของลัทธิของฮินดูก็ยังมีให้เห็นอยู่จนถึงปัจจุบัน ต่อมาประเทศลาวได้รับพุทธศาสนาเข้ามาในประเทศ เทวสถานแห่งนี้ได้เป็นวัดของพุทธศาสนานิกายเถรวาทมาจนถึงวันนี้ วัดภูจะมีงานประเพณีประจำปีที่มีชื่อเสียง ซึ่งจะจัดเป็นงานประจำปีวัดภู จัดเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งในวันดังกล่าวต้องเป็นวันเพ็ญเดือน 3 ประมาณ 3 วัน เป็นสถานที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมิได้ขาดสาย ถ้ามาเยี่ยมเยียนลาวตอนล่างไม่ได้มาวัดภูก็ถือว่ามาไม่ถึงลาวตอนล่างก็ถือว่าไม่ผิด
ปราสาทวัดพู เป็นโบราณสถานและแหล่งมรดกโลกแห่งที่สองของประเทศลาว เป็นบทพราหมณ์ที่สร้างถวายพระศิวะ ตั้งอยู่บนเนินเขาภู หรือเรียกกันว่าภูเก้า หมายถึงมวยผม ห่างจากตัวเมืองเก่าจำปาสักประมาณ 6 กิโลเมตร ลักษณะของปราสาทเป็นเทวสถานเขมร คล้ายกับเขาพระวิหาร สร้างในราวพุทธศตวรรษที่ 11 ในสมัยของพระเจ้ามเหนทวรมัน โดยพระยากรรมทาถือว่าเป็นปราสาทหินที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด มรดกโลก ปราสาทหินวัดภูและสิ่งก่อสร้างใกล้เคียง ได้รับจดทะเบียนให้เป็นแหล่งมรดกโลกในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 25 เมื่อพุทธศักราช 2544 ที่กรุงเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ โดยข้อกำหนดและหลักเกณฑ์ในการพิจารณาดังนี้ เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงหลักฐานของวัฒนธรรม หรืออารยธรรมที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบันหรือว่าที่สาบสูญไปแล้ว เป็นตัวอย่างอันโดดเด่นของประเภทของสิ่งก่อสร้าง อันเป็นตัวแทนของการพัฒนาทางด้านวัฒนธรรม สังคม ศิลปกรรม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี อุตสาหกรรม ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ มีความคิดหรือความเชื่อที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์ หรือมีความโดดเด่นยิ่งในประวัติศาสตร์ งานประเพณี ปราสาทวัดพูมีงานประเพณีประจำปีที่เรียกว่า งานประจำปีวัดพู จัดเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ตรงกับวันเพ็ญเดือน 3 และมีงานประมาณ 3 วัน การรักษาและการเข้าชม ปราสาทวัดพู ปัจจุบันสถานที่นี้เปิดให้กับสาธารณะไว้ทำพิธีทางศาสนาและการท่องเที่ยว โดยเปิดในเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา และสำหรับชาวต่างชาติจ่ายค่าเข้า 50,000 กีบ ส่วนชาวลาวจ่าย 20,000 กีบ บริเวณนี้มีพิพิธภัณฑ์ที่บรรจุไปด้วยวัตถุในตัววิหาร เช่นเทวรูปพระศิวะ พระวิษณุ นนทิ และพระพุทธรูป ตัวอาคารมีขนาดจำกัดเพื่อให้สถานที่และบริเวณโดยรอบมีการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุด
มาเที่ยวลาวใต้ไม่ได้มาปราสาทวัดพูหรือวัดพูในจำปาสัก หนึ่งในมรดกโลกของลาวก็ถือว่ามาไม่ถึง ตัวปราสาทตั้งอยู่เนินเขาภูทำให้ฉากหลังนั้นเป็นสีเขียวขจีโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติมีหมอกคลอเคลียอยู่บนยอดเขาสวยงามสุดๆที่นี่ ด้านบนยังเป็นจุดชมวิวเมืองจำปาสักที่เรียกได้ว่ามองเห็นได้ทั้งเมืองเลย เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่หากมาเที่ยวประเทศลาวควรค่าแก่การมาชมความงดงามสักครั้ง ปราสาทวัดพูนั้นนอกจากจะเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของประเทศลาวแล้วยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าที่สะท้อนให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานและความรุ่งเรืองของผู้คนในแถบนี้ในอดีต ซึ่งได้รับเอาอิทธิพลและมีความสัมพันธ์โดยตรงกับเมืองพระนครที่ยิ่งใหญ่ของขอม โบราณสถานแห่งนี้ได้รับเอาอิทธิพลต่างๆ ที่เปลี่ยนผ่านเข้าสู่บริเวณแถบนี้ ปราสาทวัดพูจึงมีความสำคัญ และเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของวัฒนธรรม ความเชื่อ และอิทธิพลต่างๆ ที่มาถึงบริเวณนี้ในอดีต
ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้อย่าลืมและนี่ก็คือเรื่องราวความงดงามและเสน่ห์ของปราสาทหินวัดพลู สถานที่เงียบสงบแต่เปี่ยมด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ที่รอให้ทุกคนได้ไปสัมผัสด้วยตัวเอง ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้อย่าลืมแวะมาเยือนกันนะคะ แล้วคุณอาจจะหลงรักที่นี่เหมือนกับเรา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปท่องเที่ยวดีๆ แบบนี้อีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ